วันนี้นะคะก็ มาเก็บมะม่วงมหาชนกนะคะ นี่ค่ะ เก็บได้กระจาดหนึ่งเลยนะคะ ที่จริงเก็บนานแล้วค่ะ อันนี้เราบ่มแล้ว เรามาให้ดูที่ต้นกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่จริงเขา ออกลูกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย แต่ว่า ตอนนี้เหลือที่เป็นลูกดิบอยู่ แค่นี้เอง แต่ว่าที่จริงแล้วเก็บไปหลายรุ่นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แบบในตะกร้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันดีกว่า โอ้ยถอดหมวกงอบออกก่อน เดี๋ยวไม่เห็นมะม่วงค่ะ นี่นะคะสำหรับมะม่วงมหาชนกเนี่ยนะคะ ก็ นี่เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ นี่ เลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ โชว์มะม่วงก่อน มะม่วงนะมหาชนกเนี่ยเขาจะเป็นพันธุ์ที่ลูกดกนะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะ เวลาเราทานเนี่ยเราก็จะเลือกทานที่เขาสุกแล้วแบบนี้นะคะ มันเป็นมะม่วงที่เขาไว้ส่งออกอะค่ะ ก็จะปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ ผลดิบเนี่ยเขาจะใช้เวลาสุกนานเหมือนกันนะคะ กว่าจะสุกเนี่ยก็คือเก็บรักษาได้นานค่ะ เพราะว่าเปลือกเขานะคะ เปลือกเขาก็จะหนานะคะ แล้วก็เพราะว่ามะม่วงมหาชนกเขาเป็นการผสมค่ะ ผสมสายพันธุ์นะคะ สำหรับต้นมะม่วงเนี่ยมหาชนกนะคะเขาก็จะ มีการดูแลรักษาที่ง่าย ปลูกแบบว่าไม่ต้องดูแลเยอะเลยค่ะ ก็จะได้ผลผลิตแบบที่สวนนะคะ เดี๋ยววางก่อนดีกว่าค่ะ เหนื่อยค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะสำหรับผลสุกเขานะคะ จะให้ดู เจียกแตงไทยค่ะ ผลสุกเขาจะมีสีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เปลือกหนาค่ะ เขาถึงสามารถที่จะนำไปส่งออกได้นะคะ แล้วก็รสชาติหอมค่ะ มะม่วงมหาชนกนะคะ เขาก็จะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ ระหว่างมะม่วงซันเซ็ตนะคะ กับมะม่วงหนังกลางวันค่ะ อันนี้ ถ้าชอบทานนะคะ แนะนำให้ทานสุกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาดิบแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ไม่เหมาะที่จะนำมาทานนะคะ แล้วก็เปลือกเขาก็จะหนาด้วยค่ะ อันนี้พ่อเขาปลูกไว้นะคะ ได้พันธุ์มาเราก็ปลูกไม่ได้ดูแลมาก น้ำก็ไม่ได้ลดมากนะคะ แต่ว่าได้ผลผลิตปีนี้เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะนี่ อันนี้คือเอาไปบ่มแล้วสุกแล้ว <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ใต้ต้นเลยว่าเนี่ยต้นเตี้ยมากเลยนะคะ แต่ว่าได้ลูกเยอะมากๆเลยสำหรับปีนี้นะคะ ก็เก็บไว้ทานเองที่บ้านค่ะ เราก็มีมะม่วงหลายสายพันธุ์นะคะ ไว้ทานกันที่บ้าน สำหรับโดยส่วนตัวแล้วชอบนะคะ ชอบทานมะม่วงพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่า มะม่วงพันธุ์นี้นะคะ เดี๋ยวเลือกลูกสุกๆมาให้ดูสักลูกหนึ่ง แล้วปอกให้ชิมด้วยค่ะ เขาจะมี ความหอมเฉพาะตัวนะคะ แบบหอมแบบมีความหอมหวาน แล้วก็มีความเนื้อแข็งนะคะ ทานแล้วไม่เละนะคะ เวลาบ่มเนี่ยเราจะบ่มนานสักหน่อย แต่ว่าพอสุกแล้วอ่ะ ก็เวลาบ่มเราก็ใช้หนังสือพิมพ์นะคะ ห่อลูกแล้วก็ เอาไปใส่ในที่ที่มิดชิดนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเสร็จแล้วอ่ะ เราก็นำมาไว้ข้างนอก มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปอกทานกันดูเลยนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ชอบที่มะม่วงมหาชนกเนี่ยเขามีความหอมนะคะ หอมมากๆเลย แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลย ลองทานใต้ต้นแบบนี้กันดีกว่านะคะ <laughs> หอมนะคะ แค่ลองปอกดูก็หอมแล้วค่ะ นี่นะคะ ปอกให้ทุกท่านดู เปลือกหนาจริงๆด้วยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สี ให้ดูสีก่อนนะคะ นี่ สีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีเขาจะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูสี สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> แล้วก็ปอกต่อ รู้สึกหิว <laughs> ปอกใต้ต้นแบบนี้แหละ ทานแบบธรรมชาติบ้านๆเรา น่าทานมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากๆเลย แล้วก็มาลองชิมรสกันดีกว่า มะม่วงสุก เดี๋ยวหั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองสักชิ้นหนึ่ง นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีก็จะน่าทานแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สุกแล้วน่าทานมาก อร่อยค่ะ หอมหวานอร่อยเลย กินจนอ้วนเลยนะคะตอนนี้ ผลไม้เยอะค่ะที่บ้าน ทานทุกวันเลย เดี๋ยวขอทานให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมา เล่ากันต่อค่ะ <laughs>
สำหรับมะม่วงมหาชนกต้นนี้นะคะ เราปลูกได้2ปีแล้วนะคะ ปีนี้เราได้ทานลูกค่ะ ก็คือปลูกไม่นานนะคะ ก็ได้ทานลูกปีนี้ได้ลูกประมาณเกือบ100ลูกทีเดียวเลยนะคะ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือตอนที่เราปลูกเนี่ย เรานำต้นเขาต้นแค่สูงประมาณอกเราเองค่ะ แล้วก็นำไปลงดินนะคะ ใช้เวลาปลูกประมาณ2ปีก็ได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้นะคะ ถือว่าการปลูกมะม่วงมหาชนกเนี่ยคุ้มมากเลยค่ะ สำหรับมะม่วงมหาชนกเนี่ยนะคะ เขาก็จะ นิยมทานสุกกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ดิบเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวมากนะคะ จึงนิยมรับประทานแบบสุกนะคะ ถ้าสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติหวานหอมนะคะ ชอบมากเลยค่ะ หอมมากๆเลย แล้วผิวเขาก็สวยด้วยนะคะ จะมีเหลืองอมส้มนะคะ ผิวเขาเนี่ยจะสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้บริโภคเลยล่ะค่ะ เมื่อได้ลองปลูกดูแล้วนะคะ ก็รู้ว่ามะม่วงมหาชนกเนี่ยเป็นมะม่วงที่ปลูกง่ายค่ะ แล้วก็ติดลูกง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่เยอะพอสมควรเลยค่ะ เรียกได้ว่า 2 ปีนี้ได้ผลผลิตคุ้มเลยทีเดียวนะคะ เกือบ100ลูกเลยทีเดียวที่เรา นำเก็บมาทานเนี่ยค่ะ เก็บตลอดเลยค่ะ คือเขาจะออกช่อช่วงเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ช่อดอกเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ก้านช่อดอกก็ ออกเต็มก้านเลยค่ะ แล้วเวลามีผลเนี่ย บางลูกผลก็ใหญ่ด้วยนะคะ หนักประมาณ 4 ขีดถึงโลกว่าก็มีค่ะ ยังไงลองหามาปลูกกันดูนะคะ
กลับบ้านแล้วนะคะ ได้มะม่วงไป <laughs> เยอะเลยค่ะ เดินในสวนก็สบายดีนะคะ เย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> สวนเราเองมีทุกอย่าง
แค่มาไม่ได้ไป
อ้าว นี่พ่อค่ะ พ่อกำลังรดน้ำอยู่นะคะ เห็นไหมคะ พ่อบอกไม่ให้มาทางนี้เปียก <laughs> แล้วเราจะไปทางไหนได้ <laughs> เดี๋ยว ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ อุ้ย ไปไม่ได้แล้ว พ่อบอกทางนั้นเปียกไปไม่ได้ <laughs> อุ้ย อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ เห็นไหมคะ ที่สวนมีทุกอย่างจริง ทุกอย่างเยอะมาก <laughs> มีต้นมะกรูด มี เดี๋ยวหาทางกลับบ้านก่อนค่ะ ไปไม่ได้ พ่อรดน้ำเปียกหมดเลย นี่ มาทางนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> ผ่านต้นขนุน นี่ขนุนเราเยอะมาก <laughs> ดกมากด้วย นี่ค่ะ ตอนนี้ที่สวนก็พ่อเขาตัดหญ้าไม่ไหวเขาก็เลย ใช้ยากำจัดหญ้าเอานะคะ ฮัลโหล ว่าไงคุณแม่สวยไหมคะ คุณแม่สวยเหรอ <laughs> เร็ว bye bye ก่อน bye bye ทุกท่านก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ หากท่านที่สนใจเรื่องราวของการมีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราด้วยนะคะ ที่สวนเรานะคะจะผลิตกิ่งพันธุ์มะยงชิดจำหน่าย ถ้าท่านสนใจลูกมะยงชิดหรือว่ากิ่งพันธุ์ให้โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0897401140 นะคะ หรือทางเพจ Facebook นะคะ สวนมะยงชิดรัตนานิยมค่ะ แล้วยังไงอย่าลืมพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ